ร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก ที่ใจมันนอนไว้ อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำมันความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน ไม่ตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไป เลยเขา ก็รับฟังทุกๆอย่างทุกๆถ้อยคำเป็นความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้า จึงวอนขอดาวให้ช่วย บอกที จึงวอนขอ ดาวให้ช่วย บอก ที พี่ไลฟ์ร้องทุกวันเลยเหรอครับเกือบทุกวันนะครับ วันไหนที่มีงานข้างนอกก็อาจจะไม่ได้แวะมานะครับคุณปีลองยังพอขอบคุณครับ รักนะขอบคุณมากนะขอบคุณครับพอขอบคุณนะครับ และก็อยากให้ยู happy พี่เฮนหรอพี่เฮน happy ทุกวันอยู่แล้วจริง แค่แบบว่า ตื่นมา ได้ ใช้ชีวิตอีกวันหนึ่ง ก็แบบ happy แล้วอะ ลองคู่ชีวิตเรามีทางผ่านแล้วก็คู่ชีวิตเนาะแล้วก็จบเนาะ ไม่ได้โลกสวยนะแต่เอาจริง ถ้าเราไม่โลกสวยด้วยตัวเราเองอ่ะมันไม่มีใครมาแบบ มาพูดดีกับเรา 100% ขนาดนั้นอ่ะถ้าเราไม่พูดกับตัวเอง เพราะฉะนั้นแบบว่า รักตัวเองอ่ะแบบ รักให้เยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวัง ขอบคุณมากนะขอบคุณที่ช่วยแชร์นะครับ Handsome boy, miss you. I really like listen your sound. I'm from China. Oh really? Apple, thank you so much. 月月啊，很高兴认识你。好ผ่านเจเป็นมาได้อะไรนะ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว <laughs> มาค่ะเพลงสุดท้ายมีทางผ่านแล้วก็คู่ชีวิต มาเดี๋ยวเราให้ฟังก่อน ไม่ได้มาทุกวันนะครับก็ ฝากติดตามกันไว้แล้วกันครับ หรือว่าใครอยากแบบรู้ว่ามาไม่มาอะไรยังไงแจ้งเตือนไหม บอกจะมีบ้านเขียวนะครับอยู่ หน้าโปรไฟล์จิ้มไปได้เลยจิ้มไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ ครับ แต่วันนี้ไม่ได้แจ้งวันนี้ลืม เพราะว่าคิดว่าจะมาแป๊บเดียว สรุปมายาว ทางผ่านฐานเราฟูเตา ขอบคุณใจส้มด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ เจ็บที่ต้องพูดมันออก ไป ว่าความรักเรามันจบแล้ว สรุปยาวจริงเอาใหม่ วันนี้สนุกขอบคุณครับ เจ็บที่ต้องพูดมันออกไป ว่าความรักเรามันจบแล้ว ไม่อยากให้เธอต้องผิดหวัง เราควรแยกทางนับจากนี้ สิ่งที่เธอรอคอยสิ่งที่เธอนั้นต้องการต่างจากฉันมันทำให้รักไม่เข้าใจ โบกมือลา ผ่านฉันไป อยากให้เธอได้เจอ หนทางเดินใหม่อาจจะใคร ดึงใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวเดินผ่านไป เย้ ชอบไหมชอบไหม ขอบคุณครับ อยากให้เธอได้เจอ หนทางเดินใหม่อาจจะใคร ดึงใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉัน จะขอเป็นทางผ่าน ขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวเดิน ผ่านไป ชอบคุณปีไหมฮะ ไม่ได้ชอบเพลงไหมล่ะชอบคุณปีไหม เย้ ทุกคนมาอีกเพลงอีกเพลงไปละ คู่ชีวิต ชอบคุณปีหยุ่มสนุกเนาะ บางทีถ้าคุณปีหยุ่มแรงก็ขอโทษด้วยนะครับ หมั่นไส้ครับขอหยุ่มหน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ หมั่นไส้ขอหยุ่มหน่อย Thank you so much at point 你要听什么歌？我唱给你，我唱歌给你。ไปนอนยังไม่นอนครับเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวอาบน้ำ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยนอน เดี๋ยวจุกได้คนเดียวแหละ <laughs> ทำกับข้าวใช่ครับ Any song is okay. I like you sing every song. Thank you. Yeah.
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานที่ฉันอ่าน ก็หลับตาและนอนฝัน เธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอ จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อมาฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว ส่งท้ายเพลงนี้นะครับ ผมนี่ลั่นเลย อะไรลั่นฮะ